พามาร้านเด็ดที่ระยองนะคะ แต่ว่าจะเป็นร้านไหนทุกคนต้องรอดูนะคะ ว่าจะพาไปกินไปช็อปหรือไปเที่ยว หรือว่าจะไปถ่ายรูปนะคะ
ตอนนี้สภาพแบบไม่ได้เลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง DAICHANNEL นะคะ นี่รู้ไหมวันนี้เราจะพามาทำอะไรกัน วันนี้นะคะไดจะพามาร้านเด็ดที่ระยองนะคะ แต่ว่าจะเป็นร้านไหนทุกคนต้องรอดูนะคะ ว่าจะพาไปกินไปช็อปหรือไปเที่ยว หรือว่าจะไปถ่ายรูปนะคะ ต้องรอดูแล้ววันนี้นะคะ เราก็มากัน2คนกับพี่บิวอีกแล้วนะคะ พี่บิวส่งเสียงสิ
นี่ไดขับมาด้วย
มาแค่ 2 คน วันนี้ขับกลับมาเองด้วยนะคะกับระยองแฝดไม่ได้มาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไม่ใช่หนีเที่ยวนะเนี่ยไม่ใช่ EP หนีเที่ยวนะ
พาเที่ยว
มาเที่ยวเฉยๆจะพาทุกคนมาช็อปเที่ยว ถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ ถ้าหนีเที่ยวนะคะ เราจะไปให้ไกลกว่านี้ทุกคน โอเค เดี๋ยวจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนไปรอดูกันนะคะ
เราเจอใครก็ไม่รู้ค่ะ ดูเขาแต่งตัวแบบนี้ดิคะเขาหนาวมากมั้งเนี่ย ใครเอ่ยหนึ่งสองสามจึ้ง
เจ้าของช่องเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เบลลินีที่ระยองนะคะทุกคนเป็นคาเฟ่ซึ่งขึ้นชื่อว่าครัวซองอร่อยมาก จะอร่อยจริงไหมเดี๋ยวเราต้องไปลองดูนะคะ เดี๋ยวไปดูมุมถ่ายรูปด้วยบายโอ
ขนมเย้อะมาก
ร้านนี้เยอะมาก โอ้ยอันนี้ ผักโขมชีสน่ากินมาก วันนี้เราจะกินอะไรดี เดี๋ยวไปเลือกกันก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนแล้วก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยได้สั่งน้ำเสาวรสปั่นนะคะ
นี่แล้วนี่ก็มีน้ำมะยงชิดด้วยนะมะยงชิดปั่น
ชื่นใจมากเสาวรสปั่น ต่อไปเรามาลองชิมครัวซองกันดูนะคะ
นี่ของเด็ด ของเด็ดที่เขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยนะ
ผสมความร่ำลือ
แต่อันเนี้ยคือมีคนอยากกิน อันนี้รสอะไรคะ
อันนี้อัลมอนด์ค่ะ
อัลมอนด์
อร่อย
อร่อย
นี่อันนี้คือ original นะคะ signature ของร้าน อร่อยมาก อันนี้น่ากินมาก
นี่ เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
พอมันตัดลงไปแล้วแบบ
ที่พี่คิดไว้คือไข่แดงต้องไหลนะ
อ๋อมันไม่ไหลพี่วิว
จัดจุดบริการไว้นะคะตรงเส้นคุณลูกค้าสามารถต่อแถวนะคะและเว้นระยะ
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
ห่างที่ไปค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะ
ผู้ชายมา
<laughs> ไม่ทันแล้วเนาะ
อันนี้คือแบบ รสชาติมันกลมกล่อม นี่นะคะต่อไปเป็นมะพร้าวอ่อน อร่อย
อันนี้แค่4อันใดชอบอันไหนที่สุด
ชอบอันนี้
ใน4 อันอ่ะอันนี้นะคะอันนี้ชนะเลิศนะคะ
แล้วก็อันนี้
อันนี้อันดับ2จ้า
จ้ะ
อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะแต่เอาแต่ชอบ2อันนี้ความชอบส่วนบุคคล
ใช่ เดี๋ยวทุกคนยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปอีกที่นึงจะเป็นที่ไหนไปรอดูกันนะคะ แต่ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ที่
ร้านเจ๊จุก เรามาระยองทีไรเราก็ต้องกลับมาซื้อตลอด
ทุเรียนทอดนั่นเองนะคะ
ใช่วันนี้จะมาเหมา
ใช่จริงๆอาจจะพาไปกินส้มตำนะทุกคนแต่ร้านมันปิดค่ะ
ใช่
พี่บิวจะพาไปกินนะคะแต่พี่บิวไม่ดูร้านเลย
แต่ร้านปิด
นี่วันนี้ก็จะมาซื้อทุเรียนทอดนะคะร้านประจำของน้องแฝด พี่บิวก็มาซื้อให้น้องแฝดนะคะ
จำไว้นะว่าร้านนี้ทุเรียนทอดอร่อยมาก
จริงอร่อยจริงไปดูกันว่าในร้านเขามีอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็คือแบบ ทีเด็ดระยอง
นี่เขาแบบ
นี่ ชิมได้ด้วยเอาชิมเลยพี่บิวชิมโชว์หน่อย
ขออนุญาตค่ะ
อ้ามกรอบด้วย กินอีกสักชิ้นสิ
รสชาติที่คุ้นเคย
นี่นะคะมากับ
ใส่ถุงละครึ่งนะ
คุณแม่
ร้านนี้กินตั้งแต่อยู่ ตั้งแต่แฝดอยู่ตั้งแต่ อนุบาลแล้วกันอะ
ไดต้องชิมอย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็อิ่มแล้วก็กลับ
เฮ้ย
<laughs>
แม่ค้าบอกงั้นกลับเลยไป
อ้าวเดี๋ยวใครเม้นถูกใจเดี๋ยวแจกทุเรียนทอดแล้วไหน
ได้เลยใครคอมเมนต์นะคะ
ถูกใจไดเดี๋ยวทักไป
ถูกใจเดี๋ยวทักไปนะคะคอมเมนต์มาเลย สวยสวยมากสวยโคตรสวยสุดๆอันไหนถูกใจเดี๋ยวจะแจกทุเรียน1ถุง
<laughs> ใช่ถุงหนึ่งถุงครึ่งโลเลยนะ
ใช่ค่ะ
เรียกสิว่าเจ๊ไดอ่ะ
เรียกพี่ว่าเจ๊น้อง
<laughs>
ทุกคน
เขาบอกว่าชิมได้เลย
ปลาหมึกชิมได้ด้วยมาชิม
แต่เราไม่เน้นชิมเราเน้นกิน
เรามาซื้อบ่อยจ้า หมึกหยองทูน่า อร่อย เส้นเหมือนปูอัดเลย อันนี้อร่อยทุกคนเลยซื้อบ่อย เดี๋ยวไปไหนกันต่อดีอ่ะ
เฮ้ยเรากินแล้ว
กินแล้ว
ช็อปแล้ว
ช็อปแล้ว
เที่ยว แชะ
ที่ไหนดี
รอดูจ้า
รอดู ทุกคนเดี๋ยวไปรอชมที่ต่อไปกันเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงจริงแล้วแต่ว่าเพื่อที่จะได้รูปสวยๆเราก็ต้องลงทุนลงแรง เฮ้ยเขาเปลี่ยนชุดนี่
ใช่จ้า เปลี่ยนชุดเพื่อจะถ่ายรูปจ้า ว้าย ลิง
แต่เจออีพิมพ์ปะเนี่ยอีพิมพ์ตามมา
อีพิมพ์ โอ้ทั้งครอบครัวเลยรอบนี้ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปที่อุทยานนะคะทุกคน รอชมรูปเลยนะคะ
ไหนจะใส่ชุดนี้ไปถ่ายรูปในป่าหรอ
จะมาโชว์เอวหวานให้ลิงดูค่ะ
แล้วเราเจอดาว TikTok เราเจอดาว TikTok แม่รีบเล่นเนาะยังไม่ถึงเลย
นั่นทุกคนตอนนี้เราก็ถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก พี่บิวลองขึ้นสิ
ไหนแต่งตัวเบาจังอ่ะวันเนี้ย
เบาเหรอ เบาไปใช่ไหม ผ้าเบาไป
ใช่
ดูรอบๆค่ะทุกคนสวยไหม
สวยมา
บรรยากาศดีมาก
ก
เดี๋ยวเราจะเก็บรูป มาฝากกันนะคะทุกคน
ไดพี่รู้มุมแล้วไดพี่รู้มุมแล้วว่า เวลามาต้องถ่ายกับป้ายเวลามาที่นี่ เนี่ยถ่ายกับป้าย จะรู้ว่าเรามาที่นี่
น่าจะยืนกับป้าอย่างนี้เหรอ
เออเนี่ยเออ ถ่ายกับป้าย นี่ล่ะ
แล้วก็ แม่ก็บอกว่ากดไลค์นะ2 นิ้ว
<laughs> ใครเป็น แบบนี้บ้างทุกคน
mini heart
จะมีท่าไหนบ้าง เอาใหม่มีท่าไหนบ้าง
ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ตัวเหนียวไม่ไหวนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็พามาเที่ยวมากินมาช็อปที่ระยองนะคะ แบบเด็ดๆที่เราแบบชอบมาแล้วคนมาเที่ยวเยอะนะทุกคน ใครอยู่แถวระยองนะคะ ก็ตามมาเที่ยวได้นะคะ ทุกคนที่นี่คือบรรยากาศดีมาก แล้วก็รวมถึงร้านของกินคาเฟ่ที่เราไปมาก็คือ ถ้าเราไปมาแล้วคือดีทุกคนตามไปได้นะคะ ใครมีที่เที่ยวที่ไหนแนะนำนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ช่อง DAICHANNEL ด้วยนะ แล้วก็ติดตาม IG ไดด้วยนะคะทุกคน คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรนะคะ คอมเมนต์มาให้ไปที่ไหนเดี๋ยวไดกับพี่บิวจะทำคลิป โอเค บาย
นี่คือเบื้องหลังนะ ตอนมา energy ประมาณไหนก็ย้อนกลับไปดู ตอนนี้สภาพแบบไม่ได้เลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไร ที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทำไมรู้สึกมันไกลจังมันไม่ทำอะไรเราจริงๆใช่ไหม
อยากเลยเนี่ย ไปนะคะ ไม่นะคะ คุณแม่กลัวนะคะ